สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้อาเปี๊ยกพามาที่ UD Town ครับ ใกล้กับสถานีรถไฟเพื่อมาทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ ร้านทาเกชิโกนะครับ มากินซูชิกันนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะครับ เปียกก็เลือกโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆกับครัวนะครับ บรรยากาศร้านหน้านั่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับครัวนะครับทำอาหารใกล้ๆเลยนะครับ ดูแล้วได้บรรยากาศ เหมือนกับไปกินที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของเมนูนะครับมีเยอะมากอาเปียกก็จิ้มจิ้ม นะครับไม่รู้ ว่ามีอะไรบ้างเพราะจำไม่ได้ชื่อ ไม่ค่อยคุ้นนะครับเนี่ยอาเปียกก็เลยสั่งปัดไปสองชุดนะครับ นะครับมากินกันครับมาทานกันครับว่านี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ทานไปหมดไปเก็บไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับว่าในร้านมีการเปิดเพลงก็เลยต้อง ปิดซาวที่ไปถ่ายทำมานะครับที่ร้านนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับทานไปเรื่อยๆได้บรรยากาศนะครับเหมือนกับเรานั่งในญี่ปุ่นนะครับ ตกแต่งในสไตล์ของ ร้าน แบบญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับชุดสุดท้ายมาแล้วครับอาเปียกทานน้อยนะครับ ก็เลย ไม่เยอะนะครับทานได้ไม่เยอะ เขาเราทานไม่หมดเขาก็คิดสตังค์ด้วยนะครับ สบายๆครับชิลๆครับร้านนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ
I dare you to fix me.
ตอนต่อไปจะเป็นร้านไหนก็มาดูกันนะครับ
Crossing the line again, falling on my knees.
สวัสดีครับบ๊ายบาย ทุกคนครับ
No stranger to pain. It's never ending. It's only Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.